ในยุคนี้ใบปริญญายังจำเป็นอยู่หรือไม่ เมื่อไม่นานที่ผ่านมาเราเห็นประเด็นร้อนเกี่ยวกับระบบการศึกษาของไทย ว่าเรานั้นอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยดังๆก็ได้ คำถามสำคัญก็คือแล้วมหาวิทยาลัยยังคงจำเป็นอยู่หรือไม่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง แปดสิบแปด ปี ในอดีตเคยได้ชื่อว่าเป็นตลาดวิชา ปัจจุบันยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือไม่ หรือชื่อธรรมศาสตร์จะมีแต่ประวัติศาสตร์แต่ไม่มีอนาคต อยากจะให้อาจารย์ช่วยฉายภาพให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าภาพรวมของคำว่าการศึกษาในยุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไง แล้วมหาวิทยาลัยที่หลายคนตั้งคำถามว่ามันอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วเนี่ยมันจริงไหมคะอาจารย์
ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา และผ่านสื่อต่างๆ มากมายในแพลตฟอร์มของดิจิทัล ถนนทุกสายไม่ได้มุ่งสู่มหาวิทยาลัยอีกต่อไป การศึกษาในยุคปัจจุบันต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่หมด ไม่ใช่เป็นการเรียนทีละขั้นไปเพื่อรับปริญญาอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการศึกษาต้องคิดใหม่หมด เลิกคิดการเรียนรู้แบบเป็นตายตัว มีแพ็กเกจเมนูชัดเจน อยากเก็บเด็กไว้ในสถานศึกษานานๆ ให้เด็กได้ออกไปเจอโลกจริง และต้องให้เขาสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เพราะแนวโน้มคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเติบโตไปมีอายุยืนยาว
ค่ะ มันคือ lifelong learning
ถูกต้องถูกต้อง
นะคะแต่สิ่งที่อาจารย์พูดมาว่าณวันนี้เนี่ยภาพของการศึกษามันต้องเปลี่ยนไปเติมเฉพาะในส่วนที่ขาดและต่อยอดในส่วนที่จำเป็นเนี่ยนะคะแล้วมันไม่ใช่ภาพเดิมที่ต้องเรียนตามขั้นตอนเรียนรวดเดียวจบซึ่งสิ่งนี้มันคือมหาวิทยาลัยค่ะอาจารย์ <laughs> แล้วมหาวิทยาลัยที่ทุกคนชินกับภาพนี้มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะแสดงว่าหลังจากนี้ถ้ามันจะเป็นไปต่างที่อาจารย์พูดมหาวิทยาลัยมันก็ไม่จำเป็นต้อง exist อยู่อีกต่อไป
ถ้าเราพูดถึงมหาวิทยาลัยแล้วหมายถึงรูปแบบการให้การศึกษาแบบปกติ สอบแข่งขันกันเข้ามาเรียนครบตามหน่วยกิตที่กำหนด
ค่ะ
อยู่ในห้องเรียนตลอดเวลาจนครบแล้วออกไปเนี่ยรูปแบบแบบนั้นน่ะจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปละ แปลว่าอะไร มหาวิทยาลัยโดยตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ยฟังก์ชันของมันเนี่ยชัดเจนหนึ่งต้องเป็นคลังปัญญาให้สังคม ต้องศึกษาต้องค้นคว้าต้องวิจัยสร้างองค์ความรู้ หลักการคือสร้างทรัพยากรมนุษย์ให้กับประเทศให้กับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยึดติดที่รูปแบบมหาวิทยาลัยที่ยึดติดในรูปแบบสุดท้ายก็ต้องจากไป
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคลังปัญญาคุณต้องเข้าใจว่าโลกปัจจุบันและอนาคตเปลี่ยนไปเยอะมาก
ค่ะ
งานทั่วโลกจะหายไป แปดสิบสาม ล้านตำแหน่งในช่วง ห้า ปีข้างหน้า แต่มันเกิดงานใหม่ขึ้นอีก เก้าสิบเจ็ด ล้านตำแหน่ง ปรากฏการณ์แบบนี้ที่ผมเรียกมันว่า Double Jeopardy คนจำนวนมากจะตกงานไม่มีงานทำ งานจำนวนมากที่เกิดใหม่ไม่มีคนทำเพราะขาดทักษะ นั่นคือเหตุที่ทุกประเทศทั่วโลกเอา agenda เรื่อง up skill re skill ขึ้นเป็น agenda ใหญ่ของประเทศ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยอยู่แบบเดิมไม่ได้ มหาวิทยาลัยต้องทำตัวเองให้เป็นแพลตฟอร์มในการสร้างทักษะ เพียงแต่ว่า skill ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมหาลัยไม่ได้ผูกขาด
ค่ะ
มันมีหน่วยงานต่างๆในโลกมากมายทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยที่ทำเรื่องการศึกษาและการสร้าง skill มหาวิทยาลัยจึงจำเป็นต้องทำตัวเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงกับหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องพวกนั้น ผสมผสานความเชี่ยวชาญเหล่านั้นด้วยกัน
ค่ะ
แล้วเอาไปสร้างให้เกิดเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า
ต้องบอกว่าธรรมศาสตร์เองเนี่ยนะคะถือเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะแน่นอนว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นธรรมศาสตร์มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยตลอดเวลายุคนี้ก็เช่นกันค่ะอาจารย์เชื่อว่าจากที่ฟังอาจารย์เล่าแล้วอะเราเห็นแล้วว่ามหาวิทยาลัยกำลังโดน ดิสรัปต์ อย่างรุนแรงและเราก็ต้องปรับตัวด้วยธรรมศาสตร์ แปดสิบแปด ปีแล้ว จะปรับตัวยังไงปรับตัวไหวไหมคะอาจารย์
แปดสิบแปด ปีเนี่ยมันเป็นความเก่าแก่ เรียกว่ามีความขลัง
ค่ะ
แต่ความขลังเนี่ยมันอาจจะทำให้ไม่ทันโลก ธรรมศาสตร์ แปดสิบแปด ปีจึงต้องกลับไปเป็น สิบแปด ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนฉีดสเต็มเซลล์เข้าไป แล้วกลับไปเป็นหนุ่มสาวใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เห็นภาพค่ะว่าอาจารย์บอกว่าเราเหมือนแบบฉีดสเต็มเซลล์ให้เรากลับมาเป็น สิบแปด อีกครั้ง <laughs> จาก แปดสิบแปด กลับมาเป็น สิบแปด อีกครั้งในรอบนี้เนี่ยเราต้องปรับตัวยังไงเราต้องทำตัวยังไงให้มันแข็งแกร่งทันโลกทันยุคที่มันมันเปลี่ยนไปค่ะอาจารย์คะ
เรื่องใหญ่ของเราเนี่ยเรากำลังจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่และในภายในโลกที่มันถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี
ค่ะ
ธรรมศาสตร์เนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านวิชาการมีองค์ความรู้สะสมเยอะ
ค่ะ
แต่เมื่อจะต้องไปผสมผสานกับเทคโนโลยีเนี่ยสิ่งที่เราต้องคิดคือเราจะลงทุนเองนะหรือเราจะไปร่วมกับใคร หลักของเราคืออะไรที่เราไม่เชี่ยวชาญอย่าไปลงทุน
ค่ะ
เราหา partner ที่เก่งในเรื่องนี้วันนี้เราก็เสาะหา partner ที่เก่งด้านเทคโนโลยี แต่ในเมื่อมันจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เนี่ยเราจะไปเอา corporate ใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุที่เราตัดสินใจจับมือกับสตาร์ทอัพที่ทำเรื่อง education technology เพื่อจะให้เขาเนี่ยซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี มี infrastructure ที่ดี มีเครือข่ายที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่ จับมือกับธรรมศาสตร์ผสมผสานกันเนี่ยมันทำให้เราเกิดแพลตฟอร์มใหม่ ที่ชื่อว่าทักษะ ทักษะเนี่ยก็ย่อมาจากการที่ธรรมศาสตร์ University จับมือกับ Skillate ออกมาเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่าทักษะ ทักษะเนี่ยจึงกลายเป็นโปรแกรมการเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่ทลายกำแพง ทั้งเรื่องพื้นที่และเวลา
อืม
หมายความว่าคุณอยู่ที่ใดในโลกก็สามารถเข้าถึงทักษะได้
ค่ะ
คุณอยากจะเรียนตอนไหนอย่างไรก็ได้ ไม่ต้องมาเรียนรวดเดียวจบ ไม่ต้องรอสอบเข้า วันนี้มีอีเมล ลงทะเบียนได้เริ่มเรียนได้เลย อยากเรียนวิชาใดก็ได้ ใครอยากเรียนแค่ไหนเรียนแค่นั้น ระบบทักษะของเราเนี่ยจะเรียนเพื่อรู้แบบไม่เอาหน่วยกิตก็ได้ จะเรียนเพื่อสะสมหน่วยกิตแล้วขอรับปริญญาในภายหลังก็ทำได้เพราะฉะนั้นมันตอบทุกโจทย์ที่เขาต้องการและเรียนตามจังหวะชีวิตของเขา
ค่ะ จากที่ทักษะเนี่ยนะคะเป็นแพลตฟอร์มในการมอบความรู้ให้เราตามจังหวะชีวิตตามที่เราอยากได้เพื่อมาต่อยอดแล้วก็เติมเต็มอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแต่นอกเหนือจากนั้นที่แตกต่างจากแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์อื่นๆก็คือการที่ทักษะสามารถมีคุณวุฒิก็คือใบปริญญาโทจริงๆให้กับเราได้ด้วยแต่คำถามคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ว่าการที่เราพูดถึงใบปริญญาหรือว่าคุณวุฒิเราเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วในยุคนี้มันยังจำเป็นอยู่ไหมคะคือเวลาเข้าสมัครงานคือส่วนใหญ่ require ปริญญาโทเพื่อจะได้มีฐานเงินเดือนที่สูงขึ้นหน่อยอะไรแต่ว่า
ถูกถูก
ท้ายที่สุดในภาพใหญ่อะทำไมในมุมของธรรมศาสตร์ยังคิดว่ามันยังมีความจำเป็นแล้วเราปรับเข้ากับเรื่องนี้ยังไงคะ
ในโลกปัจจุบันเนี่ยมีปริญญาไม่สำคัญเท่าทำอะไรเป็น
อืม
เรียนอะไรมาได้ดีกรีอะไรไม่มีความหมายเท่าทำอะไรเก่ง เพราะฉะนั้นคนคัดจากความสามารถคนดูจากโปรเจกต์จากผลงานที่ผ่านมาจากการทดลองทำใบปริญญาบทบาทของมันในปัจจุบันจึงเป็นแค่ credential ที่ support หมายความว่าถ้าหากคุณทำอะไรเป็นทำอะไรเก่งเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณเก่งคุณทำอะไรเนี่ยคุณ associate หรือเชื่อมโยงกับใคร
อืม
คนที่ให้ปริญญาเนี่ยถ้ามี credibility เช่นธรรมศาสตร์ซึ่งมีสะสมองค์ความรู้มานานเป็นสถาบันศึกษาเก่าแก่
ค่ะ
ให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพไม่ละเลยเรื่องการบ่มเพาะคุณธรรมเนี่ยเพราะฉะนั้นใบปริญญาแปลว่าอะไรเป็นตัว support ว่าที่ฉันเก่งฉันมีความรู้เนี่ยเพราะด้านหนึ่งฉันเชื่อมโยงสัมพันธ์กับสถาบันเก่าแก่ที่ให้ความสำคัญทั้งเรื่องวิชาการและเรื่องคุณธรรมใบปริญญาจึงเป็นตัว backup ไม่ใช่เป็นตัวนำหน้าอีกต่อไป นำหน้าคือทำอะไรเป็นทำอะไรเก่งทำอะไรได้ backup คือทำได้อย่างนั้นเพราะถูกอบรมบ่มเพาะมาอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าไม่มีใบปริญญาคนส่วนใหญ่รับไหมเขาก็รับ
ค่ะ
เอกชนเดี๋ยวนี้ไม่สนใจด้วยซ้ำไปแต่ถ้ามันมีแล้วเนี่ย
อืม
value มันเพิ่มขึ้นปริญญาเป็น value added คือเป็นมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ นั่นหมายความว่าตัวของใบปริญญาที่อาจารย์บอกเนี่ยทีน่าชอบมากเลยอ่ะมันเห็นภาพชัดว่าณวันนี้มันกลายเป็น backup ที่สำคัญและการที่แพลตฟอร์มอย่างทักษะเองเนี่ยนะคะมีความเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาเก่าแก่เราทำหน้าที่เหมือน accredit ประทับตาใช่ไหมคะทักษะที่คุณเรียนรู้มาแล้วมันใช้ได้จริง มันถูกเอาไปประยุกต์ใช้และจะมีประโยชน์เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นรับคนนี้ไม่ผิดหวังอะไรประมาณนั้นถ้าพูดภาษาทั่วไปใช่ไหมคะอาจารย์ ทีนี้ในในทักษะเองเนี่ยเรามีคอร์สอย่างไร ในนั้นมันจะมีอะไรที่มันแตกต่างไปหน้าตามันเป็นยังไง
เริ่มต้นจากในระบบทักษะก่อนเนี่ยหนึ่งคือคุณต้องเรียนออนไลน์ และในการเรียนออนไลน์เนี่ยคุณเรียนซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งคุณเกิดความเข้าใจถ่องแท้ คุณค่อยสอบแล้วก็ได้หน่วยกิตไป เก็บสะสมไว้ แปลว่าอะไร เรียนเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ แล้วก็สะสมหน่วยกิตได้ แปดถึงสิบ ปีด้วยข้อบังคับของธรรมศาสตร์
อ๋อ
ไม่ต้องรีบจบ แต่พอเรียนได้ครบตามเงื่อนไข ต้องเข้ามาเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์ละตอนนี้ก็จะผ่านการเคี่ยวอย่างเข้มข้นจากตัวอาจารย์ที่ปรึกษา หลังจากเรียนออนไลน์เสร็จเนี่ยก่อนจบได้เนี่ยเขาต้องทำ research ต้องมี independent study ต้องทำวิจัย ซึ่งอันเนี้ยจะผ่านการเคี่ยวแบบ one on one กับตัวอาจารย์ที่ปรึกษา ก่อนจบต้องสอบ defend ทั้งตัว proposal ทั้งตัว ไอ เอส จริง จากอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เป็นภายนอกเข้ามาช่วยเราดู เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ดีกรีไปเนี่ยถูก กระบวนการตรวจสอบเรื่องคุณภาพให้มั่นใจได้ว่าเป็นปริญญาที่มีศักดิ์และสิทธิ์เนี่ยเทียบเท่าปริญญาโทอื่นๆของทั้งโลก เพราะว่าตัวหลักสูตรที่ทักษะดูแลอยู่เนี่ยก็จะต้องได้รับการรับทราบจากกระทรวงอว ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลมหาวิทยาลัยทั่วทั้งประเทศด้วย ตอนนี้เรามีอยู่ สอง หลักสูตร เริ่มต้นจาก เอ็ม บี เอ ด้าน Business Innovation ซึ่งเป็นเรื่องนวัตกรรมธุรกิจ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของทั้งโลกตอนนี้ อันที่ สอง ก็เป็นเรื่องใหญ่มากเราเรียก Data Science คือการเรียนรู้ที่จะจัดการกับข้อมูลขนาดมหึมาทำยังไงเราจะเข้าใจพฤติกรรมคน เข้าใจอุตสาหกรรม เข้าใจการเปลี่ยนแปลง Data เป็นเรื่องใหญ่มาก Data Science จึงเป็นหลักสูตรที่ สอง สอง หลักสูตรเนี่ยมีสักประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าคน ใน หมื่นห้าพัน กว่าคนเนี่ยมีประมาณสัก หมื่นสองพัน คนเนี่ยที่เรียนแบบไม่เก็บหน่วยกิต และอีก สามพัน กว่ากว่าเกือบ สี่พัน เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียนแบบสะสมหน่วยกิตแปลว่าอะไร คน สามพัน กว่าเกือบ สี่พัน คนเนี่ยสามารถที่จะเก็บหน่วยกิตไว้ได้ แล้วเมื่อสะสมไว้ในระบบ credit bank ของเราเนี่ยจนครบตามเงื่อนไข สามารถสมัครเข้ามาเป็นนักศึกษา แล้วก็เรียนจนจบได้รับปริญญาได้ และในอนาคตจะมีตามมาอีกมากมายหลายหลักสูตร เพราะว่านี่เป็นทิศทางของโลก
ค่ะ
และธรรมศาสตร์เนี่ยตระหนักดีว่าถ้าเราไม่ปรับไปกับโลก ไม่จับเทรนด์ให้ชัด ไม่ตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ มหาวิทยาลัยก็จะหมดความหมาย
แล้วตอนนี้ก็มีคนจบไปแล้วจริงๆด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ รุ่นแรกของเราเนี่ย เอ็ม บี เอ ออนไลน์เนี่ยจะรับปริญญาในปีนี้ สามสิบ คน
โอ
นี่ก็ถือเป็นมหาบัณฑิตจากหลักสูตรออนไลน์แห่งแรกของประเทศไทยเลยครับนี่เป็นกลุ่ม
้ โอ้โห
pioneer มาก มีหลายคนที่เราไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยแล้วเราก็พบว่า
ค่ะ
เช่นอยากจะเปลี่ยนงานแต่ไม่มีเวลา เพราะจะต้องให้ลาออกจากที่ทำงานมาเรียน สอง ปีเนี่ยเขาทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วต้องเลี้ยงลูกอีก เพราะว่าเพิ่งแต่งงานลูกก็ยังเล็กอยู่
อืม
เขาบอกชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลย หลังจากเจอทักษะเข้ามาเรียนเสร็จตอนนี้ใกล้จะจบแล้ว แล้วก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนงาน
ค่ะ
แล้วก็ได้งานใหม่ที่ตรงตามความสนใจของเขา ทักษะเนี่ยมันจึงตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด ๆ พร้อมเรียนมากก็เรียนมาก พร้อมเรียนน้อยก็เรียนน้อยไปเรื่อยๆ ตามจังหวะชีวิตของตัวเอง และเมื่อได้ถึงจังหวะที่เรียนครบถ้วน ก็สามารถจะขยับให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไป
อือฮึ
มันกลับไปสู่จุดหมายดั้งเดิมของธรรมศาสตร์ที่เป็นพื้นที่แห่งโอกาสในการสร้างและเปลี่ยนชีวิตของคน
ค่ะ
ตั้งแต่ธรรมศาสตร์เกิดขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยเปิดเนี่ยเราเดิมเนี่ยชื่อมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง เปิดรับทุกคนใครๆก็เข้าสู่ตัวแพลตฟอร์ม ที่เป็นมหาวิทยาลัยเปิดตอนนั้นได้พอเราเปลี่ยนมาเป็นมหาวิทยาลัยปิดเนี่ยมันก็จำกัดคนจะเข้าสู่ธรรมศาสตร์ต้องผ่านการคัดเลือกต่างๆ นานามากมาย ทักษะเนี่ยคือการ back to the future ทำให้ธรรมศาสตร์เนี่ยกลับไปสู่จุดดั้งเดิม แต่ตอบโจทย์อนาคตของคนรุ่นใหม่ได้
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เห็นภาพว่าวันนี้ธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ หลายคนไม่เถียงเรื่องประวัติศาสตร์ของธรรมศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนานกว่า แปดสิบแปด ปี หลายคนตั้งคำถามต่อว่าแล้วธรรมศาสตร์วันนี้มันจะมีแค่ประวัติศาสตร์อย่างเดียวหรือเปล่า เพราะในโลกที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าธรรมศาสตร์ไม่ปรับตัวอย่างที่อาจารย์ได้บอก ธรรมศาสตร์อาจจะเหลือแค่ประวัติศาสตร์แต่ไม่มีอนาคต แต่อนาคตวันนี้อยู่ในมือที่อาจารย์บอกแล้ว เราปรับตัวแล้ว ทักษะเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์ม เป็นหนึ่งในทิศทางที่พิสูจน์ว่าเราปรับตัวมาได้ มิติอื่นๆล่ะคะที่เราเตรียมความพร้อม ตอนนี้เนี่ย สถานที่ยังจำเป็นอยู่อีกไหมคะอาจารย์ ตอนนี้ธรรมศาสตร์มีทั้งหมดกี่แคมปัสคะ
คนทั่วไปจะนึกออกว่าธรรมศาสตร์เนี่ยมีอยู่สี่แคมปัสหลัก
อ่า
ก็คือท่าพระจันทร์ที่เป็นจุดตั้งต้น
ค่ะ
หลังจากนั้นขยายไปที่รังสิต
ใช่
ไปลำปางและมีพัทยา
อืม ค่ะ
แต่ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ธรรมศาสตร์มีแคมปัสที่ห้าเรียบร้อยแล้ว
อืม
อย่างที่บอกว่าเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และทำให้ความรู้ธรรมศาสตร์ไปได้ทั่วโลก ธรรมศาสตร์เปิดแคมปัสที่ห้าเรียกว่า Metaverse Campus และในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นที่การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่จะมีเวทีในการ pitch ของสตาร์ทอัพ จะมีห้องประชุม มีห้องเรียน มี museum และที่สำคัญจะมีพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น Marketplace เนี่ยสำหรับสินค้าชุมชนที่ธรรมศาสตร์ไปช่วยพัฒนาเอาเข้ามาขายอยู่ใน Metaverse
นี่คือแคมปัสล่าสุดนะคะของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ของเรา
โดมแห่งนี้ตอนนี้ไปถูกจำลองไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ในโลก Metaverse นะคะ
ใช่ครับ
นั่นคือการทำคู่ขนานกันละ
ครับ
อย่างที่เห็นว่านี่คืออีกหนึ่งการปรับตัวของธรรมศาสตร์เช่นเดียวกันนะคะ เชิญเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ต้องถามอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเราอะคุยถึงอนาคตของการปรับตัวของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มา หลาย part เหมือนกัน แต่ว่าหลังจากเนี้ยถ้าเรามองไปไกลๆระยะยาว เพื่อที่จะตอบคำถามว่าธรรมศาสตร์ไม่ได้มีแค่ประวัติศาสตร์ แต่ยังมีอนาคตอีกยาวไกลมากๆ เรากำลังทำอะไรบ้างคะอาจารย์
สิ่งที่ธรรมศาสตร์ทำอยู่ตอนนี้คือเรากำลังทำตัวให้เป็น All Generation Open Integration Platform คำว่า แพลตฟอร์ม มันมันแปลว่าพื้นที่ ซึ่งอาจจะเป็นทั้งพื้นที่ในเชิง physical กายภาพเนี่ยหรือพื้นที่ในดิจิทัลก็ได้ แล้วเปิดโอกาสให้คนเนี่ยมาพัฒนามาต่อยอด แล้วมัน Open คือเราร่วมมือกับ partner ในหลากหลายอุตสาหกรรม ที่สำคัญคือตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ก็เอาวิชาทางด้านการเงินและ entrepreneurship ที่เขามีอยู่เนี่ยมาจัดเรียงเป็นวิดีโอที่เป็น e-learning เราเนี่ยเข้าไป accredit แปลว่าต่อไปเนี่ยใครเรียนวิชาที่เรามัดรวมเอาไว้เป็นแผงไว้แล้วเนี่ยที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็สามารถที่จะได้เครดิตจากธรรมศาสตร์ด้วยเนี่ยเราก็ลงนามความร่วมมือในเรื่องพวกนี้ไป
อืม
ตอนนี้ที่ธรรมศาสตร์ทำคือทลายกำแพงมหาวิทยาลัยออก
อืม
ทำให้ไม่ว่าคุณอยู่ที่ใดในโลกก็เรียนกับธรรมศาสตร์ได้คนในธรรมศาสตร์ก็เรียนจากที่อื่นแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ธรรมศาสตร์ accredit ให้ได้ด้วย ตอนนี้สิ่งที่เราทำล่าสุดโปรเจกต์ล่าสุดคือ เอ ที เอ Sandbox เอ ที เอ Sandbox เนี่ยเราถือเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Ecosystem สำหรับคนที่สนใจในการทำธุรกิจสตาร์ทอัพ ปัจจุบันเนี่ยมีสตาร์ทอัพเข้ามาอยู่ใน เอ ที เอ Sandbox เนี่ยเกือบ สามร้อย ทีม ทีมที่เด็กที่สุดเนี่ยอายุประมาณ สิบสอง ขวบ
สิบสอง
ใช่ครับ และทีมที่อายุเยอะที่สุดประมาณเจ็ดสิบ
ค่ะ
ปี
โอ้โห
งั้นจะเห็นว่าเนี่ยมันตอบโจทย์คนในทุกๆ generation จริงๆ
ค่ะ
เด็กนักเรียนมัธยมที่สนใจส่งโปรเจกต์เข้าประกวด เข้ามาพัฒนาต่อยอดใน เอ ที เอ Sandbox เนี่ยสามารถใช้โปรเจกต์เหล่านั้นเนี่ยยื่นสมัครเข้าเรียนที่ธรรมศาสตร์ในรอบ portfolio ได้
อืม
นักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยหากทำสตาร์ทอัพได้ประสบความสำเร็จเอาไปเลย
อืม
สิบห้า หน่วยกิต เท่ากับ หนึ่ง วิชาโท
โอ
เพราะนี่คือการทำให้การทำงานข้างนอกห้องเรียนเนี่ยไม่เป็น
้
extra burden
ค่ะ
แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ของเขา แล้วเราลองนึกภาพว่าเขาไปทำสตาร์ทอัพได้มันมีสิ่งที่เขาเรียนรู้เกินกว่าที่เราสอนได้ในห้องเรียนมากมาย
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยธรรมศาสตร์ออกข้อบังคับเพิ่มเติมว่าเราเรียกการเรียนรู้ตามอัธยาศัย และการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ ถ้าคุณไปเข้าเวทีประกวดแข่งขัน ไปทำอนุสิทธิบัตร ไปทำวิจัยและพัฒนาไปเป็นผู้ช่วยทำโปรเจกต์ต่างๆ ของแบบนี้ทั้งหมดสามารถนำประสบการณ์การเรียนรู้มายื่นขอเทียบโอนหน่วยกิตได้หมดเลย อันนี้คือกลไกในการที่ทำให้เราเนี่ยไม่กักเด็กไว้ในห้องเรียน แต่ทำให้เด็กตระหนักว่าการเรียนรู้เกิดได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียน
อืม
แล้วสิ่งเหล่านี้มันทำให้เด็กเกิดการเติบโต แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ทันโลกทันสังคม
ค่ะ
นอกเหนือจากระบบทักษะที่เราพูดกันเมื่อเมื่อตอนต้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ธรรมศาสตร์ขยายเรื่องของ online education หรือ e-learning เนี่ยไปสู่ระดับปริญญาตรีละ แปลว่าในระดับวิชาระดับปริญญาตรีจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนในระบบ e-learning ซึ่งเรายังอาศัยความร่วมมือจากทักษะเนี่ยในการเผยแพร่วิชาเหล่านี้อยู่ ซึ่งแปลว่านักเรียนนักศึกษาธรรมศาสตร์ เรียนในวิชาปริญญาตรีในระบบทักษะได้ คนภายนอกก็เข้ามาเรียนได้ด้วยเช่นกัน
อืม
แล้วประเด็นคือ ระบบ credit bank ของเรา มันทำให้คนที่มาเรียนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนมัธยม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลภายนอก ถ้ามาเรียนวิชาเหล่านี้ สามารถเก็บสะสมหน่วยกิตไว้ได้ นักเรียนมัธยมที่เรียนล่วงหน้าไปแล้ว สอบเข้าธรรมศาสตร์ได้โอนหน่วยกิตที่สะสมไว้เข้ามาเป็นหน่วยกิตทำให้จบได้เร็วขึ้น
อา อ๋อ
นี่คือรูปแบบการเรียนรู้ที่มันเปลี่ยนแปลงไป และผมคิดว่าสิ่งที่มหาวิทยาลัยตระหนักคือเราต้องเป็นแพลตฟอร์ม
ค่ะ
แปลว่าอะไร เป็นแปลว่าเป็นที่เชื่อมโยง
อืม
ต่อยอดให้คนสามารถพัฒนาไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการได้ เป้าหมายนั้นมันจะมีความหลากหลายด้วยตัวของมันเอง โดยเงื่อนไขของคนเรียนในแต่ละคน ธรรมศาสตร์เนี่ยไม่ต้องการหล่อหลอมให้ทุกคนเหมือนกัน เราต้องการให้หล่อหลอมให้ทุกคนไปสู่เป้าหมายของตัวเอง
นี่คืออนาคตของธรรมศาสตร์นะคะที่ไม่ได้มีแค่ประวัติศาสตร์อย่างเดียวอีกต่อไปนะคะและที่สำคัญสิ่งที่อาจารย์บอกให้พวกเราฟังก็คือตอนนี้ธรรมศาสตร์ยังตอบโจทย์เดิมตั้งแต่เริ่มต้นการของการเป็นตลาดวิชาแต่แค่รูปแบบมันเปลี่ยนแปลงไปมาอยู่ในมิติที่เราเชื่อมโยงทุกอย่างผ่านโลกออนไลน์และเทคโนโลยีนั่นก็คือแพลตฟอร์มที่เราจะเป็นตัวกลางในการประสานคนที่เก่งคนที่ดีและคนที่มีของที่ไม่ใช่แค่องค์ประกอบของธรรมศาสตร์อย่างเดียวอะแต่เรามารวมเขาไว้ด้วยกันแล้วเราก็เป็นคนที่
ถูกต้อง
associate ทุกอย่าง accredit ให้นะคะเพื่อที่จะส่งต่อ องค์ความรู้และทักษะเหล่านี้ให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ใช่แค่สำหรับนักศึกษาอย่างเดียวละหลังจากนี้แต่สำหรับทุกคน
ถูกต้อง
ที่อยากจะ upskill reskill และอยู่รอดอย่างปลอดภัยและมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ครับ
นี่คือตลาดวิชาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในยุคถัดไปจากนี้วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์พิภพเป็นอย่างสูงสนุกสนานมากเลยค่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะไว้กลับมาขอข้อมูลความรู้กันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ